ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก มีอาชญากรรมข้ามชาติที่เป็นข่าวหน้าหนึ่งในหนังสือพิมพ์ไทยอยู่หลายวัน เพราะผู้เสียชีวิตนั้นเป็นนักธุรกิจใหญ่ผู้ซึ่งมีความสำคัญในความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยจีนและมีความกว้างขวางในหลากหลายวงการจนนำมาสู่ความเศร้าโศกเสียใจของผู้คนในสังคมเป็นจำนวนมาก ซีเฮียง นรรัตน์ตั้งประกรณ์อุปนายกสมาคมหอการค้าไทยจีนผู้ต้องตกเป็นเหยื่ออาชญากรถูกฆ่าชิงทรัพย์ในโรงแรมดังเมื่อถูกวายร้ายสะกดรอยตามมาเคาะห้องพักทุบชิงชิปแลกเงินมูลค่ากว่าเจ็ดล้านเหรียญฮ่องกงหรือราวๆสามสิบห้าล้านบาทที่ได้จากในบ่อนคาสิโนที่ตนมีหุ้นส่วนอยู่กับอภิมหาเศรษฐีสแตนลีย์โฮราชาแห่งคาสิโนมาเก๊า เรื่องราวตำนานคดีดัง ดับซีเฮียงผู้กว้างขวางไทยจีนปล้นชิปสามสิบห้าล้านคาโรงแรมมาเก๊าจะเป็นอย่างไร Legendary Channel จะเล่าให้ฟัง ช่วงบ่ายวันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบหก มีข่าวแพร่สะพัดว่าผู้กว้างขวางชาวไทยเชื้อสายจีนต้องตกเป็นเหยื่ออาชญากรข้ามชาติโดยมีรายงานว่านายนรรัตน์ตั้งประกรณ์หรือซีเฮียงอายุ เจ็ดสิบสี่ ปีอุปนายกหอการค้าไทยจีนประจำมาเก๊าฮ่องกงประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีนผู้เป็นนักธุรกิจเชื้อสายจีนผู้มีความสนิทสนมกับนักการเมืองข้าราชการหลายระดับปัจจุบันยังเป็นเอเย่นทัวร์คาสิโนที่มาเก๊าพาคณะทัวร์เดินทางจากเมืองไทยไปมาเก๊าเมื่อวันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ที่ผ่านมาเพื่อไปเล่นการพนันในบ่อนคาสิโนที่มาเก๊าโดยเข้าพักในโรงแรมลิสบัวแหล่งสถานการพนันที่ขึ้นชื่อที่สุดบนฝั่งมาเก๊าแต่กลับถูกฆาตกรสังหารอย่างโหดเหี้ยมคาโรงแรมโดยมีรายงานว่าเมื่อวันที่ สิบเจ็ด เมษายนที่ผ่านมาสีเหียงเสี่ยงโชคได้เงินถึงเจ็ดล้านเหรียญฮ่องกงหรือประมาณ สามสิบห้า ล้านบาทไทยและพอเลิกเล่นตอน หกโมงเช้าของวันที่ สิบแปด เมษายนสีเหียงกับลูกน้องคนสนิทชื่อกี่ก็หอบชิปแทนเงินการเล่นการพนันทั้งหมดเข้าพักที่ห้องพักของโรงแรมซึ่งก็อยู่ในอาณาจักรของบ่อนดังกล่าวแต่ยังไม่ทันจะได้หลับไปก็ถูกคนร้ายไม่ทราบจำนวนมาเคาะประตูห้องโดยความไม่คิดระแวงว่าจะมีภัยอันตรายใดๆเพราะสีเหียงก็มาอยู่ที่นี่เป็นประจำอยู่แล้วจึงให้ลูกน้องเปิดประตูรับปรากฏว่ากลุ่มคนร้ายฉวยโอกาสบุกเข้าทำร้ายสีเหียงและลูกน้องอย่างหนักจนเป็นเหตุให้สีเหียงเสียชีวิตส่วนลูกน้องได้รับบาดเจ็บสาหัสก่อนที่คนร้ายจะชิงเอาชิปแลกเงินมูลค่ากว่าเจ็ดล้านเหรียญฮ่องกงไปเกลี้ยง หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ตำรวจเมืองกวางโจวที่รับผิดชอบพื้นที่ได้เข้าสืบสวนสอบสวนในคดีนี้อย่างเคร่งเครียดโดยการปิดข่าวไม่ให้แพร่งพรายแม้แต่สำนักข่าวต่างประเทศยังไม่มีรายงานข่าวนี้แต่อย่างใดทั้งๆที่ซีเฮียงนั้นเป็นบุคคลสำคัญคนหนึ่งก็ว่าได้ ภายหลังจากทราบเหตุร้ายที่เกิดขึ้นผู้สื่อข่าวจึงเดินทางไปที่บ้านในซอยพัฒนาเวศแยกซอยปรีดี ยี่สิบหก ถนนสุขุมวิท เจ็ดสิบเอ็ด แขวงคลองตันเขตวัฒนากรุงเทพมหานครคฤหาสน์ของซีเฮียงเพื่อสังเกตการก็พบว่าเป็นบ้านหลังใหญ่ที่ปลูกอยู่ในเนื้อที่ราวห้าไร่ซึ่งผู้สื่อข่าวพบว่าหลังข่าวการเสียชีวิตของซีเฮียงแพร่สะพัดออกไปพรรคพวกเพื่อนฝูงที่ทราบข่าวต่างรุดเข้ามาที่บ้านเป็นจำนวนมากโดยในจำนวนนี้มีนายจองชัยเที่ยงธรรมสสสุพรรณบุรีพรรคชาติไทยโดยเดินทางเข้ามาอยู่ในบ้านราวหนึ่งชั่วโมงก่อนจะออกมาเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่าเบื้องต้นยังไม่ทราบสาเหตุการเสียชีวิตของซีเฮียงหรือนายนรรัตน์ตั้งประกรณ์โดยตนนั้นสนิทสนมกับซีเฮียงมาประมาณสามสิบปีแล้วเขาเป็นคนดีไม่มีความขัดแย้งกับใครในเมืองไทยเลยปกติเป็นคนชอบช่วยเหลือคนมีแต่ให้ไม่เคยเรียกร้องอะไรจากใครแล้วก็มักเดินทางไปมาเก๊าประจำเนื่องจากมีธุรกิจหลายอย่าง ที่เราเดินทางมาที่นี่ก็ต้องการทราบว่าญาติพี่น้องซีเฮียงอยากให้เราช่วยเหลืออะไรบ้างแต่สรุปได้ความว่าญาติพี่น้องจะเดินทางไปรับศพในคืนนี้จึงต้องการให้ช่วยเหลือจัดการเรื่องวัดและก็ได้ติดต่อวัดเทพศิรินทร์ไว้แล้วแต่ยังกำหนดรายละเอียดไม่ได้ต้องรับศพกลับมาเสียก่อน ในขณะที่ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกสรร สรุตานนท์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกล่าวถึงการเสียชีวิตของซีเหียงหรือนายนรรัตน์ตั้งประกรณ์อุปนายกหอการค้าไทยจีนประจำมาเก๊าฮ่องกงว่าขณะนี้กำลังขอรายละเอียดจากเจ้าหน้าที่ตำรวจมาเก๊าถึงสาเหตุการเสียชีวิตโดยวันนี้ภรรยาและลูกสามคนของซีเฮียงจะเดินทางไปรับศพเบื้องต้นเท่าที่รู้มาหลายสาเหตุไม่ตรงกันทำให้ต้องรอผลสรุปจากตำรวจมาเก๊าก่อน ตนนั้นรู้สึกเสียใจกับการเสียชีวิตของนายนรรัตน์เพราะรู้จักกันมาตั้งแต่ตนเป็นนายเวรพลตำรวจเอกพจน์เพกนันท์อดีตอธิบดีกรมตำรวจโดยนายนรรัตน์นั้นสนิทสนมกับพลตำรวจเอกพจน์โดยก่อนที่พลตำรวจเอกพจน์จะเสียชีวิตได้นำนายนรรัตน์มาแนะนำกับคุณลุงของตนคือพลตำรวจเอกเกษียณสรุตานนท์อดีตรองอธิบดีกรมตำรวจหลังจากนั้นก็รู้จักกันเรื่อยมาก็เท่าที่ทราบนายนรรัตน์นี่สนิทสนมกับนายสแตนลีย์โฮอภิมหาเศรษฐีใหญ่เจ้าของโรงแรมลิสบัวนั่นแหละเพราะนายนรรัตน์ก็มีหุ้นส่วนอยู่ด้วยก็เลยต้องเดินทางไปรับเงินปันผลตามหุ้นส่วนอยู่เป็นประจำแต่โดยส่วนตัวแล้วเขาก็ชอบเล่นการพนันอยู่แล้วก็เลยเข้าไปเล่นในบ่อนชั้นล่างของโรงแรมทุกครั้งแล้วตอนที่เกิดเหตุก็เป็นตอนที่กำลังกลับไปพักผ่อนในห้องนอนของตัวเองเชื่อว่าคนร้ายที่ลงมือฆ่าน่าจะประสงค์ต่อทรัพย์เพราะหลังเกิดเหตุทรัพย์สินหายไปหลายล้านบาทส่วนรายละเอียดกำลังประสานให้ตำรวจสากลของไทยขอแนวทางจากตำรวจมาเก๊าก่อนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกล่าว นายนรรัตน์ตั้งประกรณ์หรือซีเฮียงเป็นคนจีนพ้นทะเลที่เดินทางเข้ามาตั้งรกรากอยู่ในประเทศไทยจนได้สัญชาติไทยประกอบธุรกิจหลายอย่างตั้งตัวขึ้นมาจนเป็นผู้กว้างขวางในกลุ่มคนจีนและคนไทยมีธุรกิจหลายอย่างข้ามชาติโดยนายนรรัตน์นั้นดำรงตำแหน่งนายกสมาคมสวัสดิการหนังสือพิมพ์จีนและยังเป็นอุปนายกหอการค้าไทยจีนประจำฮ่องกงและมาเก๊า เคยประกอบธุรกิจบริษัททัวร์รับนักท่องเที่ยวในย่านสุขุมวิทชื่อห้างหุ้นส่วนจำกัดประชาไทยท่องเที่ยวตั้งอยู่ย่านพระโขนงทั้งยังเป็นเอเจนต์นำคนไทยเดินทางออกไปเล่นการพนันในบ่อนมาเก๊าและฮ่องกงนอกจากนี้ยังมีธุรกิจเรือเดินสมุทรข้ามประเทศระหว่างจีนกับฮ่องกงอีกด้วยและว่ากันว่ายังมีโรงงานในเมืองซัวเถาประเทศจีนอีกหลายแห่ง หลังจากตั้งตัวได้นายนรรัตน์หรือซีเฮียงก็ให้ความช่วยเหลือผู้คนมากหน้าหลายตาหลากหลายวงการกระทั่งกลายเป็นที่รักของผู้คนมากมายในเวลาต่อมาพันตำรวจเอกพรประเสริฐการนรินทร์ผู้กำกับการตำรวจสากลกองการต่างประเทศซึ่งเดินทางไปเกาะมาเก๊าพร้อมครอบครัวของซีเฮียงได้ทำหนังสือบันทึกด่วนถึงพลตำรวจเอกสรรสรุตานนท์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติถึงการตรวจสอบกรณีการเสียชีวิตของนายนรรัตน์ในเบื้องต้นว่านายนรรัตน์เสียชีวิตภายในห้องพักส่วนตัวในโรงแรมลิสบัวสภาพศพถูกมัดมือมัดเท้ามีเทปกาวปิดปากปิดจมูกจนทำให้หายใจไม่ออกบริเวณลำคอถูกเชือกรัดร่างกายไม่มีบาดแผลใดๆคาดว่าเสียชีวิตเพราะขาดอากาศหายใจระหว่างเวลาประมาณ ห้านาฬิกาถึง เจ็ดนาฬิกาและมีผู้พบศพในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาจากการตรวจสอบในห้องพักพบว่าตู้เซฟถูกเปิดทรัพย์สินที่หายไปคือชิปแลกเงินมูลค่าเจ็ดล้านเหรียญฮ่องกงคิดเป็นเงินไทยราวๆสามสิบห้าล้านบาทที่เพิ่งเล่นได้มาจากในบ่อนส่วนนายกีคนขับรถที่เดินทางมาด้วยบอกว่าเมื่อกลับจากเล่นการพนันขึ้นมาที่ห้องพักตอน หกนาฬิกาจากนั้นก็เตรียมตัวเข้านอนแต่มีคนมาเคาะห้องเมื่อเปิดประตูก็มีชายไม่ทราบจำนวนบุกเข้ามาใช้เชือกมัดมือมัดเท้ารวมทั้งใช้เทปกาวปิดปากและตาของนายกีก่อนจะไปมัดนายนรรัตน์และบังคับให้เปิดประตูตู้เซฟโดยใช้เชือกรัดคอขู่บังคับเชื่อว่าคนร้ายมีจุดประสงค์ชิงทรัพย์แต่นายนรรัตน์ดิ้นรนขัดขืนจึงถูกเชือกรัดจนหายใจไม่ออกเสียชีวิตที่สนามบินดอนเมืองเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบห้านาทีวันเดียวกันเครื่องบินเช่าเหมาลำของสายการบินไชน่าแอร์ไลน์เที่ยวบิน ซี แซด แปดศูนย์ศูนย์สอง จากเกาะมาเก๊าเดินทางถึงสนามบินดอนเมืองนางนวลพันธ์ภรรยาของนายนรรัตน์นำศพสามีกลับถึงประเทศไทยโดยมีญาตินำรถเข้าไปรับถึงตัวเครื่องบินจากนั้นจึงเดินทางไปยังวัดเทพศิรินทราวาสขบวนรถนำศพนายนรรัตน์เดินทางถึงวัดเทพศิรินทราวาสเมื่อเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาทีกระทั่งเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีพลตำรวจเอกสรรสรุตานนท์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจึงเดินทางมาเคารพศพ โดยระหว่างที่รอเครื่องลงนั้นผู้สื่อข่าวรายงานว่านายจองชัยเที่ยงธรรมสสสุพรรณบุรีพรรคชาติไทยซึ่งเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในการจัดการเรื่องงานศพได้เปิดเผยว่าทราบเหตุร้ายจากลูกชายของนายนรรัตน์ซึ่งโทรมาบอกจึงรีบเดินทางไปที่บ้านของนายนรรัตน์และปลอบกับที่บ้านว่าขอให้ทุกคนดูแลแม่ให้ดีเป็นเรื่องที่คิดไม่ถึงเพราะเพิ่งทานข้าวด้วยกันเมื่อประมาณสองสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยครอบครัวของตนสองครอบครัวสนิทสนมไปมาหาสู่กันมากว่าสามสิบปีรู้จักกันมาตั้งแต่ปี สองพันห้ ห้าร้อยสิบสอง นายนรรัตน์มีครอบครัวที่ดีมากมีลูกชายสามคนลูกสาวหนึ่งคนเป็นผู้กว้างขวางมากโดยเฉพาะในแผ่นดินจีนไม่เคยข่มเหงรังแกใครเป็นคนใจกว้างมีน้ำใจกับทุกคนเวลานัดกินข้าวกับใครก็เลี้ยงมื้อละแสนสองแสนสมัยที่ตนเพิ่งเล่นการเมืองก็ได้นายนรรัตน์ดูแลเรื่องเงินทองแม้จะไม่ได้ขอจึงมีบุญคุณกันมากนอกจากนี้นายนรรัตน์ยังสนิทสนมทั้งนักการเมืองข้าราชการชั้นผู้ใหญ่เป็นจำนวนมากเช่นพลตรีสนั่นขจรประสาทนายอนันต์ฉายแสงนายจตุรนต์ฉายแสงพลตำรวจเอกสรรสรุตานนท์พลตำรวจเอกธวัชชัยไพลีเป็นต้น โดยนายจองชัยเผยว่าเรื่องพิธีศพนั้นตนจะรับผิดชอบดูแลให้ทั้งหมดโดยจะมีพิธีอาบน้ำศพในวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เวลา สิบหกนาฬิกาที่วัดเทพศิรินทราวาสศาลา สิบสี่ ก่อนจะบำเพ็ญกุศลตามพิธีทางศาสนาส่วนเรื่องความคืบหน้าของคดีนั้นสสสุพรรณบุรีเผยว่าจากการติดตามข่าวทราบว่ามีวิดีโอวงจรปิดที่อยู่ในห้องพักเห็นภาพเหตุการณ์ทั้งหมดตั้งแต่คนร้ายเคาะประตูทำร้ายคนสนิทและนายนรรัตน์ก่อนจะจับนายนรรัตน์มัดไว้แล้วนำชิปมูลค่า สามสิบห้า ล้านบาทหลบหนีไปล่าสุดทราบว่ารู้ตัวคนร้ายทั้งสี่คนที่บุกฆ่าชิงทรัพย์แล้วและหนึ่งในสี่เป็นทหารแต่ยังอยู่ระหว่างการตามจับกุมตัวโดยคนร้ายนั้นจับนายนรรัตน์มัดแน่นเกินไปและนานกว่าหกชั่วโมงมันนานเกินไปจึงทำให้เสียชีวิตเชื่อว่าคนร้ายประสงค์ต่อทรัพย์อย่างเดียวไม่ได้จงใจฆ่าเพราะนายนรรัตน์ไม่มีศัตรูไม่เชื่อว่าจะเป็นเรื่องความขัดแย้งเกี่ยวกับบ่อนการพนัน เมื่อก่อนเกือบยี่สิบปีที่แล้วคุณนรรัตน์เคยพาไปเล่นที่มาเก๊าด้วยกันแต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้ไปแล้วแต่ก็ขอฝากไปถึงนักเล่นการพนันว่าถ้ายังพอเลิกเล่นการพนันได้ก็ขอให้เลิกเล่นเลิกเข้าบ่อนเถอะเพราะผลร้ายก็สามารถเกิดกับใครก็ได้นอกจากเสียทรัพย์สินแล้วบางครั้งทำให้เสียถึงชีวิตได้แม้แต่อยู่ในโรงแรมยังหาความปลอดภัยไม่ได้อย่างผมชอบเล่นเลิกไม่ได้แต่เดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้เข้าบ่อนแล้วนายจองชัยเที่ยงธรรมสสสุพรรณบุรีกล่าว ที่ศาลาศรีโสพลวัดเทพศิรินทราวาสเวลา สิบหกนาฬิกาวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ได้มีพิธีพระราชทานน้ำอาบศพนายนรรัตน์ตั้งปกรณ์ท่ามกลางกลุ่มพ่อค้าประชาชนข้าราชการนักการเมืองที่รู้จักคุ้นเคยไปร่วมงานเป็นจำนวนมากอาทิพลตำรวจเอกสรรสรุตานนท์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินายจองชัยเที่ยงธรรมสสสุพรรณบุรีพลตรีสนั่นขจรประสาทอดีตเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์พลตำรวจเอกประมาณอดิเรกสารอดีตหัวหน้าพรรคชาติไทยนอกจากนั้นยังมีพวงหรีดจากบุคคลสำคัญเช่นเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทยนายอุทัยพิมพ์ใจชนประธานรัฐสภารวมทั้งข้าราชการและนักการเมืองมากมายที่ส่งมาแสดงความอาลัย และในส่วนของการชันสูตรพลิกศพนายนรรัตน์หลังจากที่ตำรวจสากลของไทยประสานงานกับตำรวจสากลมาเก๊าและชุดสืบสวนตำรวจเมืองกวางเจาที่รัฐบาลจีนส่งเข้ามาสอบสวนในเงื่อนงำฆาตกรรมนายนรรัตน์พบว่า ห้องเกิดเหตุเลขที่ แปดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ชั้น แปด ตั้งอยู่ที่อาคารฝั่งตะวันออกของโรงแรมลิสบัว ความสูงทั้งหมด สิบเอ็ด ชั้น ติดกับอาคารเมนทาวเวอร์ ห้องเกิดเหตุเป็นห้องสูทส่วนตัวของซีเฮียงที่ตกแต่งหรูหราสมฐานะหุ้นส่วนของโรงแรมชื่อดังแห่งนี้ โดยสภาพศพนั้นสวมเสื้อคอกลมกางเกงขาสั้น นอนเสียชีวิตอยู่หน้าเตียง บริเวณข้อมือขวาและข้อเท้าซ้ายเป็นรอยแผลลึก เนื่องจากถูกคนร้ายจับมัดแน่นด้วยผ้าปูที่นอน มีรอยถลอกตั้งแต่คอและหน้าอกเป็นทางยาว คล้ายถูกคนร้ายรัดด้วยผ้าปูที่นอนเช่นกัน ส่วนภายในห้องคนร้ายรื้อค้นหาทรัพย์สินจนกระจุยกระจาย ได้ทรัพย์สินเป็นชิปแลกเงินมูลค่า เจ็ด ล้านเหรียญฮ่องกงหรือ สามสิบห้า ล้านบาท และเงินไทยอีก หนึ่งล้านห้าแสนบาทที่อยู่ในกระเป๋าหนีบ ที่นายกีคนสนิทถือไว้ตั้งแต่เข้าไปเล่นบาคาร่าในห้อง วี ไอ พี ชั้น สาม ของลิสบัวคาสิโน โดยเบื้องต้นตำรวจมาเก๊าสันนิษฐานว่าคนร้ายไม่ได้ประสงค์ต่อชีวิต ต้องการเพียงทรัพย์สิน แต่เนื่องจากนักธุรกิจทัวร์คาสิโนชาวไทยนั้น สุขภาพร่างกายไม่แข็งแรงเพราะมีอายุมาก การมัดแน่นบริเวณปากทำให้เสียชีวิตเนื่องจากขาดอากาศหายใจ โดยพบคราบน้ำมูกเป็นจำนวนมาก ส่วนนายกีลูกน้องและเป็นคนขับรถประจำตัวได้รับบาดเจ็บสาหัสจากการถูกคนร้ายใช้ผ้าปูที่นอนมัดแน่น ทั้งข้อเท้าข้อมือและปากติดกับเก้าอี้รับแขกในห้องพัก และยังมีบาดแผลฟกช้ำตามใบหน้า ที่ถูกคนร้ายใช้สันมีดทุบตีอย่างรุนแรง รวมทั้งที่ข้อมือบวมเลือดคั่ง ตำรวจมาเก๊าได้หลักฐานสำคัญคือรูปพรรณของคนร้ายจากเทปวิดีโอวงจรปิด บริเวณด้านข้างของโรงแรมลิสบัวที่ติดกับสนามกีฬา โดยพบว่าผู้ต้องสงสัยรูปร่างสูงใหญ่คล้ายคนจีนแผ่นดินใหญ่ สวมเสื้อยืดโปโล กางเกงยีน ผมสั้น สะพายเป้สีแดง นั่งรถยนต์แท็กซี่เข้ามาที่โรงแรมตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกา ก่อนจะเดินไปที่ห้องของนายนรรัตน์ในเวลา เจ็ดนาฬิกาห้านาที แล้วเรียกรถแท็กซี่กลับออกจากโรงแรมในเวลา เจ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาที แสดงว่าใช้เวลาปฏิบัติการประมาณ ยี่สิบ นาที ตำรวจสากลมาเก๊าเชื่อว่าคนร้ายน่าจะเป็นทหารจีนแผ่นดินใหญ่ที่ได้รับการฝึกฝนมาเป็นอย่างดี และจากเทปบันทึกภาพวิดีโอวงจรปิดแสดงให้เห็นว่าคนร้ายไม่ได้นำทรัพย์สินของนายนรรัตน์ออกจากบริเวณโรงแรมเลย จึงเป็นไปได้ว่าน่าจะมีพนักงานโรงแรมเกี่ยวข้องกับการฆาตกรรมครั้งนี้ เนื่องจากพบว่าขณะเกิดเหตุกล้องวิดีโอวงจรปิดชั้น แปด ที่นายนรรัตน์พักอยู่นั้นเสีย และกล้องวิดีโอวงจรปิดหน้าลิฟต์ก็ปิดชั่วคราวเพื่อแก้ไขซ่อมแซม จึงเป็นโอกาสสะดวกเปิดทางให้คนร้ายเข้าก่อเหตุได้อย่างง่ายดาย โดยเดินจากสนามกีฬาข้างโรงแรมเข้ามาที่ล็อบบี้ชั้นล่างของโรงแรม แล้วเดินขึ้นบันไดเลื่อนไปต่อลิฟต์จากชั้นสองขึ้นไปที่ห้องนายนรรัตน์ชั้นแปด ทั้งนี้น่าจะมีการวางแผนสังหารกันมาเป็นอย่างดีก่อนลงมือปฏิบัติการ เวลาต่อมาวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบหก พลตำรวจเอกสรร สรุตานนท์ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติให้สัมภาษณ์ถึงกรณีการเสียชีวิตของซีเฮียงอีกครั้งว่า ตำรวจมาเก๊าระบุว่าหากต้องการขอรายงานเป็นลายลักษณ์อักษรให้ทำหนังสือไปแต่อย่างไรก็ตามก่อนจะบรรจุศพนายซีเฮียงลงลงจะให้ทางสถาบันนิติเวชวิทยาและกองพิสูจน์หลักฐานดูลักษณะการเสียชีวิตแต่ไม่ได้ผ่าศพเพราะญาติร้องขอและตำรวจมาเก๊าก็ไม่ได้ผ่าพิสูจน์ทั้งที่เป็นคดีอาญาซึ่งหากเกิดในแผ่นดินไทยเราคงต้องผ่าตรวจตามหน้าที่ตามกฎหมายแต่พอญาติร้องขอตำรวจมาเก๊ายอมตนก็ไม่เข้าใจ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกล่าวต่อว่าการตรวจของพิสูจน์หลักฐานและนิติเวชดูเพียงขั้นต้นและสันนิษฐานพฤติการแห่งคดีพบว่ามีหลายอย่างที่ขัดต่อข้อเท็จจริงตามที่คนขับรถให้การต่อตำรวจทางโน้นตำรวจมาเก๊าอ้างว่าคนขับรถให้การตามที่เป็นข่าวไปแล้วซึ่งมันขัดต่อข้อเท็จจริงเป็นอย่างมากใครทำได้ก็ต้องเป็นผู้มีอิทธิฤทธิ์ ลักษณะที่เกิดเหตุคนร้ายมัดนายซีเฮียงแล้วทิ้งไว้ปล่อยให้ตายคนขับรถก็โดนผูกมัดอยู่ด้วยแต่ไม่ได้สลบอะไรตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงบ่ายสามไม่คิดดิ้นรนไปถีบประตูหรือเอาปากกัดเชือกซึ่งทำได้ทั้งนั้นแต่กลับนั่งเฉยเป็นรูปปั้นทั้งที่คนร้ายหลบไปตั้งแต่ เจ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาทีแล้วทำไมถึงเชื่อฟังอะไรกันปานนั้นคนเราจะอยู่ในระเบียบวินัยอะไรได้นานขนาดนั้นและที่ยืนยันว่าคนร้ายคนเดียวเพราะมีกล้องวิดีโอที่ชั้นอื่นจับได้จะเป็นคนเดียวได้อย่างไรนายสีเหียงตัวสูงใหญ่เท่าตนน้ำหนักร่วมร้อยกิโลกรัมและยังมีคนรถอีกคนคนร้ายคนเดียวจะเก่งอะไรปานนั้นและโรงแรมที่เกิดเหตุก็ใหญ่โตระบบรักษาความปลอดภัยเข้มงวดจุดสำคัญคือช่วงก่อนรัดทำไมยอมให้รัดและเมื่อถูกรัดนายสีเหียงก็ไม่ได้ถูกรัดอยู่กับที่เหตุใดไม่ตะกายไปให้ลูกน้องช่วยกันแกะสำหรับคนรถนั้นตำรวจมาเก๊ายังควบคุมตัวอยู่ยังไม่ได้ส่งกลับมาแต่อย่างใดสาเหตุการฆ่ามาจากเรื่องทรัพย์อ่ะแน่เจตนาชิงทรัพย์แน่แต่เจตนาพิเศษก็ต้องว่ากันที่บอกว่าชิงทรัพย์เพราะง่ายๆทรัพย์หายไปเกือบสี่สิบล้านบาทก็ชิงทรัพย์จนผู้เสียหายตายแต่เจตนาพิเศษนอกจากนี้ต้องว่ากันเอาเรื่องชิงทรัพย์บังหน้าหรือเปล่าอันนั้นล่วงหน้าพูดไม่ได้ไม่ใช่หมอดู นอกจากนี้พลตำรวจเอกสันสรุตานนท์ยังได้เล่าความเป็นมาของนายซีเหียงว่ารู้จักกันมาตั้งแต่นายซีเหียงยังไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับบ่อนที่มาเก๊ากว่าสามสิบปีก่อนสมัยเป็นร้อยตำรวจโทโดยตอนนั้นนายซีเหียงเป็นชิปปิ้งออกของอยู่ที่ท่าเรือคลองเตยสนิทสนมกับอธิบดีกรมตำรวจท่านหนึ่งซึ่งสนิทสนมกับลุงของตนเวลาที่มาหากันนายซีเหียงก็ติดตามมาด้วยก็เจอตนคุยกันดีความสนิทก็สนิทแบบตนเป็นรุ่นน้องเพราะอายุอ่อนกว่าสิบปี กระทั่งช่วงที่ตนติดยศพันตำรวจเอกเป็นผู้กำกับอยู่ตชดจึงได้ทราบว่านายสีเหียงไปร่วมหุ้นทำบ่อนคาสิโนที่มาเก๊าและช่วงแรกก็ไม่ค่อยกลับมาเมืองไทยทุ่มเททำงานโดยพาภรรยาไปอยู่ที่โน่นด้วยและครอบครัวก็สนิทกันมากับครอบครัวของนายสแตนลีย์โฮเจ้าของโรงแรมและคาสิโนลิสบัวนั่นเองมีการแบ่งปันผลประโยชน์กันโดยให้รับผิดชอบห้องไทยแบ่งเปอร์เซ็นต์กัน ส่วนตัวตนไม่ค่อยชอบเล่นจึงไม่ค่อยได้ไปมาเก๊าทำให้ไม่ได้เจอนายซีเฮียงมานานกว่าสิบปีแล้วกลับมาเจอกันอีกครั้งก็ตอนที่ขึ้นเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติใหม่ๆซึ่งตอนนั้นนายซีเฮียงก็พ้นภาระไม่ต้องลงไปทำเองแล้วเดือนเดือนหนึ่งรับส่วนแบ่งเกือบสองล้านเหรียญฮ่องกงโอนเข้าบัญชีเป็นประจำไม่จำเป็นต้องไปเลยก็ได้เลยไม่เข้าใจว่าไปทำไมเพราะว่าคืนก่อนที่จะไปก็นัดกินข้าวกันเพราะนายสีเฮียงชอบเอาปลาหอยเป็นๆจากเมืองจีนมาฝากไว้ที่โรงแรมแห่งหนึ่งก็ไปสั่งกินกันวันนั้นเป็นคืนสุดท้ายที่อยู่เมืองไทยกลุ่มตนไปกินข้าวที่โรงแรม สิบสี่ สิบห้า คนก็ชวนไปด้วยนายซีเฮียงก็รับปากว่าจะไปแต่พอถึงเวลาก็ไปไม่ได้เพราะเจรจาความอยู่ที่โรงแรมดุสิตธานีเรื่องที่ดินแปลงหนึ่งซึ่งแปลงนี้ก็จะเข้าหุ้นกับสแตนลีย์โฮเป็นที่ดินผืนสวยติดแม่น้ำเจ้าพระยาจะเอาไปทำศูนย์การค้าครบวงจรไม่ได้จะเอามาเปิดบ่อนคาสิโนแต่อย่างใดปรากฏว่าตอนสามทุ่มกว่าๆก็เอาโทรศัพท์มาขอโทษว่ามาไม่ได้บอกว่าจะไปฮ่องกงก็เลยบอกว่าอย่าไปเลยกำลังมีไข้หวัดมรณะระบาดจะไปทำไมเงินปันผลหุ้นส่วนก็โอนเข้าบัญชีให้อยู่แล้วแต่นายซีเฮียงก็บอกว่ามีธุระแถวฮ่องกงไม่ได้ข้ามไปมาเก๊าแล้วจะต่อไปเมืองซัวเถาซึ่งที่นั่นนายซีเฮียงมีบ้านใหญ่มากพอรู้ว่าถูกฆ่าตายที่มาเก๊าก็ยังงงๆเพราะไม่ใช่เส้นทางที่จะไปและไม่ได้มีธุรกิจอื่นใดอยู่ช่วงหลังก็ไม่ค่อยได้เล่นการพนันแล้วเนื่องจากอายุมากบ่นว่าใจร้อนเล่นเสียทุกทีแต่นี้บอกว่าเล่นได้ยังไงก็ไม่รู้ส่วนนายสแตนลีย์โฮหุ้นส่วนกันนั้นก็ไม่อยู่ไปออสเตรเลียก็ยิ่งงงกันใหญ่เป็นเรื่องแปลกๆต่อมาเวลา สิบห้านาฬิกาพลตำรวจเอกสรรสรุตานนท์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้เรียกพลตำรวจตรีวิชิตสมาธิวัฒน์ผู้บังคับการสถาบันนิติเวชวิทยาพลตำรวจตรีชวนวรวานิชผู้บังคับการกองพิสูจน์หลักฐานและพันตำรวจเอกพรประเสริฐการนรินทร์ผู้กำกับการตำรวจสากลกองการต่างประเทศเข้าประชุมที่ห้องทำงานผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติชั้นเจ็ดสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพื่อรับฟังรายงานการพิสูจน์ศพนายซีเหียงที่สั่งการไปเมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายนที่ผ่านมา โดยมีรายงานว่าจากการตรวจสภาพศพคาดว่าเสียชีวิตทันทีโดยขาดอากาศหายใจโดยการถูกกดหรือกระแทกกับพื้นอย่างแรงมีรอยบีบรัดที่ลำคอสันนิษฐานว่าเกิดจากการดิ้นรนขัดขืนนอกจากนี้ผลตรวจพิสูจน์คาดว่าคนร้ายไม่ได้ทำเพียงคนเดียวเนื่องจากผู้ตายมีรูปร่างสูงใหญ่และอยู่กับคนขับรถด้วยคาดว่ามีอาวุธขู่บังคับเนื่องจากไม่มีร่องรอยการต่อสู้ในที่เกิดเหตุหลังจากนั้นได้มอบให้พันตำรวจเอกพรประเสริฐทำหนังสือประสานกับตำรวจสากลมาเก๊าขอผลตรวจชันสูตรพลิกศพและผลการสืบสวนของตำรวจสากลมาเก๊าเพื่อเป็นแนวทางสอบสวนหาตัวคนร้ายอีกทางหนึ่ง
กราบขออภัยและขอให้เกียรติให้ความเป็นธรรมแก่ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ทุกชื่อ ทุกนาม ทุกดวงวิญญาณ เพื่อนำเรื่องราวอันเป็นตำนานเล่าขานบทหนึ่งของสังคมไทยมานำเสนอ เพื่อเป็นอนุสติเตือนใจให้อนุชนคนรุ่นหลังได้ศึกษาและเรียนรู้ เพื่อที่จะดำรงชีวิตอย่างมีสติครองใจครองชีวิตต่อไปในภายภาคหน้า ด้วยจิตคารวะ Legendary Channel